ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนรับเน็ตฟรีนะครับ เป็นของ dtac นะครับ ทุกคนเป็นของ dtac นะครับ รับเน็ตตัวนี้นะครับ ทุกคนผมเพิ่งได้ช่วงประมาณบ่าย 2วันนี้นะทุกคน ฟรีเน็ตวันละ 500 MB นะครับ บน ดีแทค แอปถึง 25 พฤษภาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกนะครับ เพื่อนๆต้องโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับ ทุกคนโหลดแอปตัวนี้นะครับ ดีแทค แอปเพลินตัวนี้นะฮะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการกดเปิดไปเลยนะครับ ทุกคนเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับตัวนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะทุกคน เพราะผมเพิ่งกดมานะทุกคน โอเคครับ เราก็รอนะครับ โอเคนะครับ ให้เรานะครับทำการอนุญาตนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็จะเปิดนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเด้งมาหน้าแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็จะมีอีโมจินะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอดีว่าเน็ตช้านะครับ ทุกคน พอดีว่าเน็ตช้านะครับ ต้องรอนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการกดคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเจอตัวนะครับพิเศษสุดๆเฉพาะคุณนะครับ รับเน็ตฟรี 500 MB ทุกวันไปเลยนะฮะทุกคน โอเคนะครับ รับสิทธิ์ได้ถึงวันที่กำหนดใน SMS นะครับ ให้เรานะครับกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะฮะทุกคน โอเคนะครับ ให้เรานะครับฟรีอินเทอร์เน็ต 500 MB ใช้ได้ถึงเที่ยงคืนตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับ กดซื้อไปเลยนะครับ 0 บาทตรงนี้นะครับ ทุกคนทำการกดยืนยันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฟรีอินเทอร์เน็ต 500 MB ใช้ได้ถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ข้อความก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตฟรีความเร็วสูงสุด 500 MB นาน 1 วันนะครับ ได้แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ